ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถครอบครัว 7 ที่นั่งไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 70,000 โลคันนี้นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ตามหารถครอบครัว MPV นะคะ ขนาดย่อมๆ คันนี้เป็น Honda Mobilio 1.5 RS นะคะ เป็นรถปี 2018 ผ่อนสบายๆ เพียง 6,900 ทุกคน ผ่อนรถครอบครัวแค่ 6,000 กว่าบาทนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ วันนี้จัดมาให้คันสวยๆนะคะ อีกหนึ่งคันใช้เงินออกรถเพียง 999 บาท คือจบทุกอย่าง คันนี้มาพร้อมกับแม็กยางใหม่นะคะ รถเป็นตัวท็อปสุด ป้ายแดงจะอยู่ที่ 673,000 บาท ได้สีพิเศษด้วยนะ สีขาวมุกนะคะ แต่วันนี้จัดให้ราคาพิเศษกับเพื่อนๆที่อยู่กับพลอยนะคะ ที่นี่เลยนะคะ เพียง 399,000 บาททุกคน ได้รถปีไม่ลึกนะคะ ปี 2018 เท่านั้น น่าใช้มากๆนะคะ มารถ Mobilio คันนี้นะคะ ก็เป็นตัว RS เลยนะคะ ได้โลโก้เท่ๆนะคะ ตัว RS ไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างก็ดีไซน์โฉบเฉี่ยวปราดเปรียวเลยนะคะ แม็กยางลงให้ใหม่ นี่ค่ะ เป็นยางคุณภาพดีดันลอปนะคะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกค่ะ มือจับนะคะ มีมาให้ครบเลย กันสาดมีมาให้ครบค่ะ ด้านบนมีครีบฉลามให้ด้วยนะคะ นี่จ้านะคะสำหรับมุมด้านหลังนะคะ ก็เป็นรถดีไซน์แบบปราดเปรียวนะคะ คันนี้ก็เป็น Mobilio RS นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 iVTEC นะคะ คันนี้มาพร้อมกล้องหลังให้ด้วยค่ะ พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ก็กว้างกำลังดี เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยสำหรับภายในนะคะ ก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างกำลังดีนะคะ เบาะหนังพับราบได้ ใส่ของได้จุใจเลยนะคะ หรือจะปรับเป็นที่นั่งก็ได้นะคะ 2 in 1 กันเลยทีเดียวค่ะ และนี่บรรยากาศภายในของเขานะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าสำหรับที่นั่งผู้โดยสารเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่นะคะ ภายในที่นั่งผู้โดยสารให้ดูบรรยากาศแบบนี้ ถ้าพับเบาะขึ้นนะคะ ก็จะได้ที่นั่งแถว 3 นะคะ ที่นั่งที่ 6 ที่ 7 นั่นเองนะคะ และนี่คือบรรยากาศนะคะที่จะให้ดูว่า รถนะคะก็จะได้บรรยากาศกว้างๆครอบครัวเลยนะคะ เดินทางกันได้แบบ ทุกที่นั่งเลยทุกคนดูสิได้หลายคนเลยนะคะนี่เดี๋ยวซูมเอาให้ดูนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงเลยจ้ะ โอเคนะคะมาดูกันต่อ สำหรับภายในนะคะที่นั่ง ของคนขับก็จะเป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่านะ คันนี้เป็นรถปี 18 ทุกคน ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 2,387 โลนะคะพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะสำหรับตัว Top RS นะคะ ก็จะได้ในส่วนของออปชันทุกคนที่แบบให้ดูนะ นี่นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงโหมดต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ ตรงกลางนะคะจะได้ในส่วนของจอทัชสกรีนเชื่อมต่อ media HDMI นะคะ ได้หมดเลย ช่องเสียบสาย AUX USB นะคะ อยู่ตรงนี้แล้ว แอร์ดิจิตอลด้วยทุกคนนะคะ นี่ปรับแรงลม อุณหภูมินะคะ ได้สบายเลยตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำมากๆ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ให้ดูว่ามีกุญแจ Smart Keyless นะคะ ให้ถึง 2 ดอกเลยนะคะ Book Service ติดรถมาให้ ภาษีพรบเดี๋ยวพลอยต่อให้นะทุกคนนะคะ และนี่คือกล้องมองด้านหลังทุกคนนะคะ มีเลนส์นำสายตามาให้ครบเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถครอบครัวขนาดย่อมๆทุกคนนะคะ Mobilio ตัว Top RS นะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปนะ คิดว่าน่าจะประมาณ 300,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจรถครอบครัวนะคะ เครื่อง1,500ได้ตัวท็อป ได้รถแบรนด์หลักกับราคาพิเศษเพียง 399,000 บาท ผ่อนเพียง 6,900 นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีนะคะ ทุกจังหวัดเพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกหน่อยนะคะ ส่วนใครที่อยากได้รถแล้วนะคะ พิมพ์สนใจอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ติดต่อช่องทางข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ เราจะมีแอดมินนะคะ ดูแลให้นะคะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรก็ออกรถได้นะ จบในแพ็กเกจ 999 บาทนะคะ ทุกอย่างคือ cover ให้หมดแล้ว ภาษีพรบประกันขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คความพร้อมให้ทุกระบบเลยนะคะ ให้พร้อมส่งพร้อมใช้งาน เติมน้ำมันขับได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะ ออปชันน่ารักน่ารักนะคะ ที่จัดมาให้นะคะ รถคุณภาพดีๆ ประหยัดไปกว่า 300,000 บาทเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Mobilio RS ค่ะ มาคันเดียว รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ